ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในมังงะเรื่อง Palace Alchemist หรือนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ไร้เทียมทานในตอนที่ 9 นะครับ แปลไทยโดย Black PKK เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจของผู้แปลไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับผม เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ช่างเป็นคนที่ไร้เหตุผลมา เกิดอะไรขึ้น ข้าขออภัย ข้ามักจะมีความขุ่นเคือง โดยเฉพาะต่อคนที่มาบังอาจล่วงเกินข้า ตุ้ม ทำไมข้าถึงขยับไม่ได้ หรือว่าแม่นางซูก็ เจ้าอยากจะพูดหรือ แย่หน่อยนะ เพราะข้าไม่อยากรับฟัง จากนั้นจี้เฟิงเยี่ยนก็ได้เสกตุ๊กตากระดาษของเธอออกมานะฮะ ยกขึ้นมา เถ้าแก่นี่ก็ถึงกับตกตะลึงนะฮะ อะไรกัน ตุ๊กตากระดาษยกคริสตัลที่หนักขนาดนั้นได้ยังไงกัน นางเป็นคนแบบไหนกันนี่ จากนั้นเธอก็ได้ใช้พลังของเธอไปที่ตุ๊กตาพร้อมกับหินคริสตัลนะครับ ได้หายไป เถ้าแก่นี่ก็ถึงกับสั่นสะท้านไม่หยุดเลยทีเดียว หายไปแล้ว ในที่สุดของชิ้นนี้ก็กลับไปสู่เจ้าของของมัน แต่สมองนี่ไม่สามารถแยกแยะถูกผิด ปล่อยมันเอาไว้ก็คงไม่เกิดประโยชน์ จงจำเอาไว้ ว่าอย่าได้ล่วงเกินข้าอีก ยิ้มแบบโง่ๆ เอ๊ะ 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 ครับ ณ จวนของเจ้าเมือง ท่านพ่อ หากลิงเฉิงไม่ได้สติขึ้นมา องค์หญิงใหญ่คง เจ้าได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้หรือเปล่า ลูกน้องของข้าบอกเพียงแค่ว่า ลิงเฉิงถูกจี้เฟิงเยี่ยนรังแกจนสลบไป ส่วนรายละเอียด เฮ้อ เจ้าไม่รู้เหรอ ลิงเฉิงพนันเลือดหินแร่กับนางเด็กนั่น และนางก็แพ้ ตามที่พนันกันไว้ นางจึงต้องคุกเข่าและมอบจี้โหย่วให้ อะไรนะ ลิงเฉิงแพ้และต้องคุกเข่า ถึงกับตกตะลึงเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าเด็กนั้นไม่ได้ง่ายๆอย่างที่เราคิดไว้ นางไม่เหมือนคนเดิม เกิดอะไรขึ้นกับนางกันแน่นะ ไม่สำคัญหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจ้าจำเป็นต้องแต่งงานกับนางให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นแล้วหากข่าวเรื่องที่นางเป็นเจ้าเมืองคนใหม่แพร่ออกไป แต่เป็นที่ชัดเจนว่านาง ไม่หรอก นางไม่มีทางเลือกในเรื่องนี้ สัตว์พาหนะจากเมืองหลงได้มาถึงแล้ว พรุ่งนี้เจ้าต้องตามข้าไปพบเด็กนั่น จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในตอนเช้าที่จวนของนางเอก ก็กำลังบ่มเพาะอยู่นะฮะ จากแสงนั้นก็ได้เลื่อนหายไป คริสตัลใหญ่ขนาดนี้ แต่พลังวิญญาณของมันยังไม่พอให้ข้าฟื้นฟูรอยแตกสักรอยเลย ช่างเป็นปัญหาซะจริงๆ เคียๆ นายหญิง มีข้อความจากคุรหาสน์เล่ พวกเขาจะส่งสัตว์พาหนะมาให้ท่านครับ สัตว์พาหนะ ข้าตั้งตารอเลย ข้าอยากรู้จังว่านายหญิงจะเลือกสัตว์แบบไหน มันก็ต้องเป็นสัตว์ที่โหดๆอยู่แล้ว พวกเจ้าพูดเรื่องอะไรกัน นักรบทุกคนนั้นได้จับคู่กับสัตว์พาหนะที่ทรงพลังเพื่อร่วมทางไปยังสนามรบ องค์เหนือโหได้เลือกสัตว์มากลุ่มหนึ่งเพื่อให้นายหญิงเลือกไปหนึ่งตัว อย่างเช่นกริฟฟิน โกเลมหรืออะไรที่มันน่าเกรงขาม ดังนั้นเราจึงตั้งตารอการเลือกของท่าน ภาพในหัว หาอะไรกันละนั่น ไม่มีความงดงามสักนิดเลย จริงๆ แล้วข้าไม่ได้สนใจสัตว์พาหนะมากมายนักหรอก ทางที่ดี อึดอัดเว้ย นี่มันหมายความว่าไงกัน เอ๊ะ เอามันเข้ามา นี่มัน ก็ไม่รู้อะไรนะฮะ ถึงกับอึ้งเลย สองพ่อลูกนี้ก็ได้เอากรงสัตว์มาไว้หน้าบ้านของนางเอกนะฮะ เฟิงเยี่ยน ลุงเล่ได้นำสัตว์พาหนะมาให้เจ้าเลือก นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน องค์เหนือหัวไม่มีทางส่งสัตว์พาหนะพวกนี้มาให้นายหญิงหรอก ก็คือกระต่ายนะฮะ งำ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 ข้าเกรงว่านี่จะเป็นการเข้าใจผิดนะ มิงเหรอเจ้ามาอธิบายสิ มันเป็นเช่นนี้ สัตว์พาหนะที่องค์เหนือโหส่งมานั้นล้ำค่าเป็นอย่างยิ่ง ข้าเกรงว่ามันอาจจะเสียหาย หากเราขนมันมาที่นี่ ฉะนั้นข้าจึงนำแค่อาหารของพวกมันมา ข้าเชื่อว่าน้องเฟิงเยี่ยนจะสามารถเลือกสัตว์พาหนะที่นางต้องการได้จากสิ่งนี้ แน่นอนว่าหลังจากเฟิงเยี่ยนเลิกมันแล้ว เราจะเลี้ยงมันให้นางจนกว่านางจะแต่งงาน แล้วเราจะมอบมันให้กับนาง เฮอร์ลินก็ได้คิดในใจนะครับผม สัตว์พาหนะจำเป็นต้องเลี้ยงโดยเจ้าของของมัน เพื่อให้ได้รับพ่อลูกเล่จงใจทำแบบนี้ พวกเขากำลังบังคับให้นายหญิงต้องแต่งงานกับฝ่ายเขากำหมัดแน่นแม่ง ก็ได้ ขอข้าดูก่อน นายหญิง ตัวนี้สุดยอดเลย เมลเมลก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกัน นายหญิงใจเย็นๆก่อน ทั้งหมดนี้เป็นแผนของตระกูลเล่ นายหญิง แต่นางเอกไม่ฟังเลยถึงกับกรอดติดแน่น ข้าอยากจะเลี้ยงพวกมันทั้งหมดเลย ข้าจะทำยังไงดีนะ เอ๊ะ และแล้วเธอก็ได้เหลือบไปเห็นกวางน้อยตัวสีขาวนะครับ ว้า ลิงเหอกะปี ไอ้ยะ นี่คืออาหารของอสูรซี่เหยียน เฟิงเยี่ยนเจ้าเลือกตัวนี้หรือ ไม่ได้ฟังสักแต่ดูเหมือนว่านางเอกไม่ได้ฟังอะไรสักนิดนะฮะ มานี่เร็ว ไม่ต้องกลัวข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก ในเมื่อเจ้าเลิกเรียบร้อยแล้ว การแต่งงานก็น่าจะเร่งให้เร็วขึ้นอีก หรือไม่อสูรชีเยี่ยนนี้ เราจะเก็บเอาไว้เอง ข้าคิดว่าท่านเล่คงจะเข้าใจผิดไปนะ ที่ข้าจะสื่อคือ ข้าอยากจะได้มันมาเป็นสัตว์พาหนะของข้า อะไรนะ นี่เฟิงเยี่ยน เรื่องนี้จะถือเป็นเรื่องตลกไม่ได้นะ นี่เป็นแค่อาหารเลี้ยงสัตว์ เจ้าจะนำมันไปสู่สนามรบได้ยังไงกัน ข้าจริงจังนะ ดูความน่ารักของมันสิ ขอบคุณท่านเล่ที่นำมันมาให้ข้าเป็นพิเศษ ในเมื่อมันถูกตัดสินแล้วเด็กๆ ส่งแขก ถีบแม่งเลย เรื่องนี้ถูกทำให้เป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าเหตุซะแล้ว เราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ท่านพ่อ สุดท้ายจี้เฟิงเยี่ยนก็ต้องเข้าสู่สนามรบในสักวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นหากองค์เนอโหรู้เรื่องนี้เข้า เรากลับกันก่อนเถอะ ขมวดคิ้ว จากนั้นก็ตัดภาพมาที่จวนเจ้าเมือง เสร็จเรื่องแล้วหรือ ไม่ดีขอรับนายท่าน สัตว์พาหนะสองตัวที่ส่งไปนางไม่แม้แต่จะเลี้ยวมอง และแค่ส่งมันกลับมา เหลวไหล หากเป็นเช่นนั้นมิงเอ๋อ เจ้าไปยังสวนด้านหลัง เลือกมาสักโตแล้วเลี้ยงมัน ส่งที่เหลือกลับไปยังเมืองหลวง ท่านพ่อเราจะทำแบบนั้นกันจริงๆเหรอ จะทำยังไงหากเราเลี้ยงมันด้วยความอุตสาหะ แต่นางไม่ต้องการมัน เช่นนั้นองค์เนอโหก็ไม่สามารถจะโทษเราได้ <laughs> นายหญิง ท่านคงไม่คิดจะใช้กวางธรรมดาตัวน้อยๆนี้ เป็นสัตว์ขี่จริงๆหรอกใช่ไหมขอรับ ใช่ อย่าเสียงดังสิ เจ้าจะทำให้ไปสอน้อยตกใจนะ ไปอะไรนะ ไปสอ มีเรื่องเล่าโบราณเกี่ยวกับอสูรศักดิ์สิทธิ์ไปสอ เป็นที่รู้จักกันทั่วไม่ว่าจะภูตหรือเทพ และเป็นที่ยำเกรงของสัตว์อสูรทั้งหลาย เป็นไงล่ะ มันฟังดูดีไหม ชู หลังจากที่ข้าใช้ยาของข้าเพื่อเลี้ยงมัน มันจะไม่อ่อนแอกว่าสัตว์พวกนั้นที่ถูกส่งมา อีกอย่าง มีกวางขาวเป็นสัตว์ขี่จะทำให้ดูเป็นต่างเทพธิดาอย่างแน่นอน ภาพในหัวนะฮะ มันจบสิ้นแล้ว นายหญิงเอาอีกแล้ว อ้อจริงสิ และนี่เอาไปกินคนละขวด และทำตามวิธีการที่ข้าสอนเพื่อฝึกฝน อะ เจ้าก็ห้ามขี้เกียจนะ ฮิว เจ้าเคยได้ยินหรือเปล่าเรื่องการมาถึงของบุคคลแปลกๆที่สวมผ้าคลุมหน้าน่ะ เจ้าหมายถึงคนที่พาลูกน้องมาด้วย แล้วซื้อหินแร่ทุกชนิดไปน่ะเหรอ นั่นแหละข้าได้ยินว่าของที่ซื้อไปอยู่บนรถม้าหลายคัน แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นรวยแค่ไหน และส่วนที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครรู้ว่าคนที่สวมผ้าคลุมหน้าเป็นใคร ฮู้ นายหญิงข้ากำลังส่งหินที่ถูกเปิดเผยแล้วไปที่ห้องของท่านครับ ขอบใจทำได้ดีมาก นายหญิงท่านพาคนไปซื้อหินแร่อีกแล้วเหรอขอรับ มันมีปัญหาหรือไง ก้อนที่ข้าเลือกมานั้นมันเป็นของดีทั้งนั้น หลังจากที่ข้าใช้พวกมันเสร็จ ข้าสามารถขายมันออกไปได้ในราคางาม เจ้าจะกังวลอะไรล่ะ นายหญิงขาดแคลนหินแร่จริงๆหรอขอรับ ถูกต้อง ด้วยหินแร่แค่นี้ข้าทำได้เพียงแค่ฟื้นฟูรอยแตกเล็กๆเท่านั้น มันยังห่างไกลจากคำว่ามากพอ เช่นนั้นนายหญิงคงจะรู้ว่าสายแร่ทั้งหมดของเมืองจี้เป็นของเจ้าเมือง เอ๊ะ นั่นสิ เจ้าเมืองไง เยี่ยมไปเลย ทำไมเจ้าถึงไม่พูดให้มันเร็วกว่านี้ พรุ่งนี้เราจะไปยังจวนเจ้าเมืองกัน เว้อ ขอรับ ข้าจะเตรียมคนไว้ให้ทันทีเลย เสี่ยวลิวโห ข้ามาหาเจ้าแล้ว อีกแล้ว สถานการณ์แบบนี้ เจ้าอีกแล้ว โห นี่มันเป็นบุญตาจริงๆ เจ้ามาหาข้าทำไม แกล้งทำเป็นสงบ โถ่เว้ย หน้ากูแดงแล้วนี่ ดูไม่ออกเลย รูปร่างของเสี่ยวลิวโหค่อนข้างดีเลยนี่นา ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ ไม่ต้องอายไปหรอก ถึงยังไงเจ้าก็ต้องแต่งกับข้า มันคงไม่มากมายอะไร หากข้าทดสอบมันก่อนใช่ไหม เจ้าต้องการอะไรกันแน่ พรุ่งนี้ข้าจะไปพบกับพวกขยะบางคน แต่ข้าเป็นสาวน้อยที่อ่อนแอและบอบบาง ซึ่งไม่ทัดเทียมกับพวกเขา ข้าเลยต้องการเจ้า เจ้าเนี่ยนะอ่อนแอและบอบบาง บุญคุณที่ช่วยชีวิตข้าไว้ และแม้แต่ให้ที่พักอาศัยแก่ข้า ก็ได้ ข้าจะไปกับเจ้า วิเศษไปเลย งั้นข้าจะมารับเจ้าพรุ่งนี้ รีบพักผ่อนซะล่ะ ผู้หญิงคนนี้ไปมาเหมือนกับสายลมเลย เฮ้อ ปิดหน้า วันต่อมา เอาละ ไปกันเถอะ ไปสร้างความปั่นป่วนกัน ณ จวนเจ้าเมือง นายน้อยขอรับ จี้เฟิงเยี่ยนนั้นมาเคาะประตูของเราแล้วขอรับ นางคงมาที่นี่เพราะสัตว์ขี่แน่ๆ มันสายไปแล้ว ไปกันเถอะ เราจะไปเผชิญหน้ากับนาง เสี่ยวลิวโห ดื่มชานี้สิ อะไรหอบเจ้ามาที่นี่ในวันนี้ล่ะ เฟิงเยี่ยน หรือว่ามันจะเป็นเรื่องของสัตว์ขี่ จริงๆ แล้วที่ข้ามาในวันนี้ ไม่ใช่เพราะเรื่องสัตว์ขี่หรอก แต่เป็นเรื่องสายแร่ของเมืองจี้ต่างหาก อะไรนะ 2-3 วันก่อนข้าได้เดิมพันสองสามครั้งที่ร้านขายหินแร่คริสตัล และพบว่ามันค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจ ข้าได้ยินว่าสายแร่คริสตัลเกรดสูงๆ ส่วนใหญ่อยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าเมือง ข้าไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ท่านเล่ถึงจะพาเจ้าเมืองคนใหม่คนนี้ไปดูสายแร่คริสตัลพวกนั้น นี่นางสนใจในสายแร่จริงๆ หรือ ท่านเล่ นายหญิงของข้าคือเจ้าเมืองคนใหม่ที่ถูกแต่งตั้งโดยเป็นการส่วนตัวขององค์ฮ่องเต้ สายแร่จึงเป็นของนายหญิงตั้งแต่แรก หรือว่าท่านเล่คิดจะเก็บมันไว้เอง จะเป็นเช่นนั้นได้ยังไงกัน ข้าเพียงคิดว่ามีสายแร่มากเกินไป ข้าเกรงว่าจะมีเวลาไม่มากพอที่จะไปดูทั้งหมดในวันนี้ ทำไมไม่ให้ข้าพาเจ้าไปในวันพรุ่งนี้ล่ะ เช่นนั้นก็ได้ ตอนเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ข้าจะรอที่ประตูเมือง เอาละเอาละ เฟิงเยี่ยนจะไม่รบกวนนานไปกว่านี้แล้ว จากนั้นเธอก็ได้ลุกขึ้นไป ทำไมท่านถึงไม่เอาตำแหน่งของเจ้าเมืองมาล่ะ แต่กลับยื้อไปยื้อมากับตระกูลเล่ ก็เพื่อสร้างความสนุกเพิ่มนะสิ ความสนุก เพื่อฉีกความหวังของพวกเขา และเอาของที่เป็นของข้าโดยชอบธรรมกลับมาทีละเล็กทีละน้อย มันวิเศษไปเลยไม่ใช่เหรอ ถึงยังไงข้าก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าของเดิมของร่างนี้แล้ว ว่าจะแสวงหาการแก้แค้น ข้าไม่สนว่าเจ้าวางแผนจะทำอะไรที่นี่ มือของข้าเจ้าช่วยปล่อยมันได้ไหม เอ๊ะ ข้าลืมไปเลย หรือว่าเจ้าอาย แต่ไม่ช้าก็เร็วเจ้าก็จะคุ้นเคยกับมัน ถึงยังไงเจ้าก็เป็นผู้ชายของข้าแล้ว ข้าควรจะทำยังไงกับการชอบเกี้ยวพาราสีเอามากๆของนายหญิงดีนะ เสี่ยวลิ่วโห วันนี้มันเป็นวันหนักๆสำหรับเจ้า มาสิ เราจะไปปรุงยาเพื่อทำให้ร่างกายของเจ้ากลับมาสมบูรณ์อีกครั้งกันเถอะ นางใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงหลังจากที่นางบอกว่านางจะปรุงยา งั้นมีช่วงเวลาแบบนี้ที่นางเพ่งสมาธิเอามากๆด้วยสินะ เสร็จแล้ว อ้าว เจ้าจงหยุดกินยาที่ให้ไปก่อนหน้านี้ ยาพวกนี้ดีต่อบาดแผลของเจ้ามากกว่า นางใช้เวลาทั้งช่วงบ่ายเพื่อปรุงยาให้ข้าขวดหนึ่ง กำแน่นเลย ซึ้งซึ้ง กำ ขอบคุณ สอง สี่ หก เอาให้ทุกคนคนละขวดก็น่าจะพอ แต่ถ้าว่ามีกองใหญ่เลยทีเดียว ท่านพ่อ ท่านไม่เข้านอนเหรอ ไม่ใช่ว่าท่านต้องไปดูเมืองแร่พรุ่งนี้หรอกเหรอครับ คนที่อยากจะพบกันในตอนเช้าตรู่ไม่ใช่ข้าแต่เป็นนาง ดังนั้นก็ปล่อยให้นางรอไป ยิ่งนานยิ่งดี ตัวไวๆและรูปร่างสง่าสง่าด้วยล่ะ ทำไมเจ้าถึงยังอยู่นี่ คนพวกนั้นต้องพยายามจะเอาคืนข้าโดยการไปสายแน่ๆ ทำไมข้าต้องรีบไปแต่เช้าด้วยล่ะ เออ ฉลาด มันเป็นแค่กวางธรรมดาธรรมดา ไม่ว่าเจ้าจะเลี้ยงมันยังไง มันก็ไม่สามารถเข้าสู่สนามรบกับเจ้าได้นะ ไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่ต้องสง่า ดูดีและข้าขี่มันได้แค่นั้นก็พอแล้ว ข้าจะจากไปสักพักหนึ่ง ตกลง เดินทางปลอดภัยล่ะ ถึงเวลาไปตามลินเหอและคนอื่นๆแล้ว ข้าอยากจะเห็นจังว่าพ่อลูกเล่นั้นคิดแผนร้ายอะไรมาใช้กับข้า เมืองจี้ เหงื่อซุ่มเต็มไปเลยสองพ่อลูกนี้ก็ ดังนั้นข้าจึงรอใต้เท้าทุกท่านและใช้เวลาเพื่อมาที่นี่ แต่ยังไม่เห็นนางแม้แต่เงา ท่านพ่อหรือว่านางอาจจะมองแผนของเราออก แต่หญิงสาวที่แทบจะไม่รู้เรื่องอะไรของโลกเลย รู้กลยุทธ์แบบนี้ได้ยังไงกัน แต่ ขออภัยที่ทำให้ทุกคนรอคอย ออกเดินทางกันเถอะ เจ้า
มินเอ๋ออย่าทำให้มันเสียสิ เฟิงเยี่ยนเชิญเจ้าก่อน ข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าจะทำตัวอดดีได้นานแค่ไหน
นายหญิงท่านช่างประเสริฐ ท่านรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาจะมาสาย นี่ก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย มันเป็นแค่การเริ่มต้นของลูกไม้ของพวกเขา แต่ มันก็เป็นเวลาที่จะสอนบทเรียนให้พวกเขาเช่นกัน
เฟิงเยี่ยนเจ้าเข้าไปดูข้างในเถิด เราจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้
ได้เลยเราจะเข้าไปแล้ว
เฮ้ออดดี
นายหญิงมีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเมืองนี้ มันรู้สึกเหมือนเมืองร้างใช่ไหม ครั้งนี้เล่สู้ตกลงง่ายๆเกินไป ดังนั้นเขาเลยรอเราอยู่ที่นั่น เอาลาออกไปกันเถิดทีหลัง จี้เฟิงเยี่ยนยังพูดไม่จบนะฮะ เมืองนี้ก็เกิดการสั่นสะเทือน เกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ได้มีหินถล่มลงมานะฮะ นายหญิง